สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับแม่แอนนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้แชร์ วิธีการเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้ที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสำรวจซิว่าแต่ละเพจที่เราถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ไหมนะคะ ไปที่หน้า โปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูเพจนะคะ ไปที่นี่ค่ะวงกลมนะคะจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะลูกศรตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปนี่ค่ะเพจ ที่สร้างขึ้นเนี่ยแม่แอนสร้างขึ้นเพื่อที่ว่าเอาไว้สอน แชร์ความรู้ในการใช้ Facebook นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าร้านอันนี้นะคะ เอาเลือกมาสักเพจหนึ่งนะคะนี่ค่ะชาถุงกระดาษนี่ค่ะก็ได้นะคะ นะคะมันที่หน้าเพจของเราแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปให้ดูที่ดูแดดบอร์ดนะคะ หน้า Facebook ใครที่เป็นแบบ โหมดมืออาชีพไปแล้วนะคะ มันก็จะมีคำนี้อยู่นะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปดูว่า เพจของเราเนี่ยสร้างรายได้ไหมนะคะ ให้เราดูตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้นะคะ ดูระดับทั้งหมดด้วยว่าเรามีการอัพข้อมูล อยู่ในระดับไหนนะคะ ซึ่งเพจนี้ของแม่แอนเนี่ย มีการอัพข้อมูลอยู่ในระดับ3นะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เพิ่มจำนวนผู้ติดตาม ตั้งค่าดาว วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในคลิปเรียวนะคะ สร้างโพสต์10โพสต์ อันนี้คือระดับ3อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ สร้างไปแล้วระดับ3ทีนี้เรามาดูลูกศรตรงนี้ก่อนนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราอัพข้อมูลต่างๆเมื่อกี้แล้วนะคะ ครบถึงระดับ3ระดับ3เนี่ยคือมันเหมือนกับมีฟังก์ชันที่เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ที่ผู้ติดตามเนี่ย จะต้อง มากกว่า 1,000 คนนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งแม่แอน ยังไม่ถึงนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ มากดสร้างรายได้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่รูปดาวเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่าคุณไม่เข้าเกณฑ์ตรวจสอบ คุณจะต้องมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดก่อนถึงจะเปิดสร้างรายได้นะคะ แสดงว่าเพจนี้แม่แอนยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ทีนี้กลับไปดูอีกเพจหนึ่งนะคะ แม่แอนจะไปหาอีกเพจหนึ่งนะคะ จิ้มลงไปนะคะ เพจนี้นะคะ นี้นะ นี้เราก็จะเข้าไปที่เดิมดูแดชบอร์ดนะคะ นี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็สามารถดูได้ตรงนี้นะมีผู้ติดตาม1,000 กว่าคนเนี้ยนะคะ ซึ่งเลื่อนลงมานะคะ การสร้างรายได้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ดาวเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่เปิดสร้างรายได้เนี่ย มันจะ ถามให้เราเปิดสร้างรายได้ก่อนที่จะมาถึงหน้านี้นะคะ เนี่ยนะคะ พอเราเปิดเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็รออีกประมาณสัก1 นาทีเนี่ย มันก็จะมีแบบ เมลไปหาเรานะคะว่า ประมาณว่า ขอแสดงความยินดี เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะประมาณนี้ขอแสดงความยินดีคุณได้รับการอนุมัตินะคะ เปิดสร้างรายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมเพจที่เราเมื่อกี้นะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าไงเพื่อนๆลองไปสำรวจเพจของเรานะคะ ว่าเพจไหนสามารถเปิดสร้างรายได้ ได้ แล้วนะคะ ให้เราเปิด เพราะว่าเวลาเราที่เราจะทำคลิปวิดีโอ ลงเรียว แล้วเนี่ย ถ้ามีคน ดูหรือคนติดตามอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะ หรือให้ผู้ชมมีการส่งดาว รู้สึกว่าดาวขั้นต่ำของ Facebook ที่ให้ส่งได้ก็คือ10 ดาวนะคะ ก็จะแบบเหมือนกับสะสมไปแล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ก็ได้ผลยังไงก็มาแลกเปลี่ยนใต้คลิปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ